สวัสดีครับมหาแหม่งครับ วันนี้พบเจอกันนะครับผมเนาะอยู่ท้องไร่ท้องนานะครับผม กับหนึ่งบรรยากาศที่จะพบเจอกันบ่อยๆนะครับผมก็ คือบรรยากาศในเรื่องของการ ฉีดพ่น สารเคมีป้องกันกำจัดนะครับผมในเรื่องของศัตรูพืชนะครับผมในนาข้าว นะฮะก็คือนวัตกรรมการใช้เครื่องนะครับผมใช้เครื่องยนต์เป้สะพายหลังในการฉีดพ่นสารเพื่อป้องกันกำจัดนะครับผมเนาะตอนนี้ข้าวระยะข้าว อยู่ที่1 เดือนนะครับผมก็กำลังอยู่ในระยะที่แตกกอนะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้าวสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือทุ่งกว้างเลยนะครับผม ไปให้ดูข้าวนิดนึงนะครับผมเนาะข้าวอยู่ในระยะที่แตกกอนะครับผมก็คือต้นก็จะ ประมาณนี้นะครับผมต้นข้าวก็จะอยู่ในระยะที่แตกกอกำลังดีนะครับผมเนาะขึ้นน้ำขึ้นท่า มีความสมบูรณ์ดีนะครับผมแล้วก็การ ให้ปุ๋ยให้ ธาตุอาหารนะครับผมค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ดีนะครับผมเนาะก็จะมีติดใบเหลืองนิดหน่อยนะครับผมเนาะก็เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งตอนเช้าอย่างนี้ก็จะเห็น น้ำค้างนะครับผมเนาะเกาะที่ปลายใบ เกาะที่ปลายใบตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของการคายน้ำนะครับผมในช่วงกลางคืนที่มีปริมาณน้ำเยอะๆนะครับก็จะ คายน้ำออกมานะครับผมก็เป็นธรรมชาติของต้นข้าวนะครับผมเนาะซึ่งจะคายน้ำออกทางปลายใบอย่างนี้นะครับผม นะครับก็วันนี้ก็เรามาดูนะครับผมในเรื่องของการฉีดพ่นนะฮะ สารเคมีนะครับผมในการป้องกันกำจัดนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ ที่ต้องเตรียมต้องใช้ก็คือในเรื่องของสารป้องกันกำจัด หนอนนะครับผมเนาะ หนอนกอหนอนม้วนใบนะครับรวมไปถึงเชื้อราที่เกี่ยวข้องกับพวกทำให้เกิดใบส้มหรือใบไหม้นั่นเองนะครับผม ข้อที่ฉีดพ่นอยู่นี่นะครับผมก็บวกอีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นลักษณะ เป็นฮอร์โมนนะครับผมเนาะฮอร์โมนก็จะในเรื่องของการขยายใบการเร่งรากทำให้กินปุ๋ยได้เก่งขึ้นนะครับผมก็ตัวนี้แปลงนี้ที่ใช้อยู่ก็คือ ฮอร์โมนที่เป็นกรดอะมิโนนะครับผมเนาะก็ฉีดพ่นกันไปนะครับผมเนาะลักษณะการใช้นะครับผมก็จะเป็น หัวพุ่งอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะก็พุ่งเดินหน้าไปนะครับผมระยะก็อยู่ประมาณ 2-3 เมตรนะครับผมเนาะต่อหนึ่งหน้านะครับเดินเรียงหน้ากระดานกันไปนะครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมจะนำเสนอนะครับผมว่า เราจะดูยังไงว่าแปลงเรา สมควรที่จะฉีดพ่นแล้วหรือยังนะครับผมก็หนึ่งนะฮะระยะ เวลาที่เหมาะสมก็คือ เรานับอายุเลยนะครับผมอันดับแรกเรานับอายุเลยนะครับผมแต่ถ้าอายุบอกว่าเฮ้ยถ้าฉีดแล้วมันยังไม่มีอะไรยังไม่มีปัญหาอะไรเป็นการ save ต้นทุนเราก็จะมาดูอีกหนึ่งลักษณะก็คือถ้าเกิดว่าหนอนลงนะครับเราก็จะมาดูกันที่ตรงนี้เลยครับ ครับเรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นในเรื่องของ จะเริ่มมีนกนะครับผมพวกนกกระยางนกกระสานะครับผมที่จะเข้ามา หาจิกกินหนอนนะครับผมก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าในแปลงเราเริ่มมีหนอนลงนะครับหรือมีหนอนเข้าทำลายแล้วนะครับผมเนี่ย คือเราสังเกตว่าเริ่มมีนกเงี้ยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับผมที่แสดงนะครับว่าเริ่มมีหนอนมีอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมในการ ช่วยในการสังเกตอีกเรื่องนึงนะครับผมเนาะถ้าเป็นพวกนกกระยางนกกระสาอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือนั้นมีหนอนนะครับแต่ถ้าเป็นพวกนกนางแอ่นอะไรพวกนั้นแสดงว่ามีเพลี้ยนะครับผมเนาะอันนั้นคือเราเป็นข้อสังเกตก็แล้วกันนะครับ ครับและอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกนะครับผมว่าแปลงเราเริ่มจะมีหนอนนะครับผมก็คือเรามาดูในลักษณะของ แม่ผีเสื้อนะครับผม ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือแม่ผีเสื้อของ หนอนกอข้าวนะครับผมหนอนกอสีครีม นะครับผมถ้าเราเห็นตรงนี้นะครับบินอยู่ในแปลงนาเราเมื่อไหร่นะครับก็แสดงว่าในอีก1วันถึง2วันข้างหน้านี้เราจะเริ่มมีหนอนนะครับผมเป็นหนอนกอข้าวลงมา กินในส่วนของข้าวของเรานะครับผม นี่เลยนะฮะครับลักษณะการจับนะครับผมก็จะเป็น ตรงด้านหลังจะนูนขึ้นนะครับผมตัวหนอนกอสีครีมนะครับผมสังเกตได้ง่ายก็คือตัวผีเสื้อจะเป็นสีครีมอ่อนๆนะครับผมแล้วก็มีจุดสีดำๆอยู่ตรงท้ายนะครับผมนั่นก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้จะเริ่มมี จุดสีดำๆตรงท้ายนะครับผมนี่คือลักษณะของหนอนแม่ผีเสื้อของหนอนกอสีครีมนะครับผมทีนี้เมื่อมีการมาวางไข่นะครับผมเขาวางยังไงนะครับเมื่อมีการวางไข่เขาจะวางบนใบ นะครับผมจะวางหน้าใบก็ได้นะครับผมหรือท้องใบก็ได้นะครับ ก็คือเขาก็จะวางในลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ ผมจะให้ดูนะฮะนี่ก็คือประมาณนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะการวางไข่นะฮะของหนอนกอนะครับ แต่ตัวที่เห็นนี้ตัวที่เห็นตรงนี้นะครับผมก็คือเพิ่งวางไข่ไปนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการวางไข่ นะครับผมถ้าเกิดเราเจอหรือเราสะดุดตานะครับผมพวกหนอนกอสีครีมนะครับผมเขาบินเวลาเขาบินนะครับเวลาบิน จะบินแบบสั้นๆแล้วก็เกาะไวๆนะครับผมเนาะอย่างเดี๋ยวผมจะลองกระทบให้ลองบินดูนะครับ นะฮะอันนี้นี่คือตัวเลยไม่ยอมบินเลยนะฮะ จับได้เลยนะฮะไปแล้วนะครับ ฮะ เขาจะบินสั้นๆอย่างนี้นะครับ บินแบบนี้เลยนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราเดินผ่านนะครับเขาก็จะบินนะครับบินไว นะฮะแต่ว่าบินในระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ไปจับ นะฮะจับเกาะ ด้วยความ ไวนะฮะซึ่ง จะแตกต่างไปกับผีเสื้อของหนอนม้วนใบ ถ้าผีเสื้อของหนอนม้วนใบก็จะบินแบบเดียวกัน แต่ว่าการจับนะครับเขาจะไม่โชว์ตัวแบบนี้นะครับ ผมจะจับใต้ใบนะฮะซึ่งการจับพวกนี้เขาจะเป็นผีเสื้อกลางวันนะครับเขาจับใต้ใบปุ๊บเลยนะครับ ไอ้พวกที่เราเห็นเนี่ยนะครับ อย่างผีเสื้อของหนอนกอนะครับ พวกนี้จะเป็นผีเสื้อกลางคืน การวางไข่ทีหนึ่งกลุ่มไข่จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนอนกอหนึ่งตัวก็จะวางไข่ไม่กี่ใบละครับผม 3-4 ใบนะครับ ผมแต่ว่าก็จะทำลายได้หนักเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในลักษณะของเมื่อเกิดหนอนกอแล้วมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ต่อไปคือลักษณะของเมื่อหนอนกอนะครับ ผมเข้าทำลายในแปลงนาเราแล้วนะครับ ผมลักษณะที่เราจะพบเจอก็คือ มันจะเป็นเหมือน ไส้ข้าวนะครับ ผมไส้ของข้าวจะเหี่ยวนะครับ ผมสังเกตที่ต้นนี้แล้วกันนะครับ ต้นนี้นะฮะอาจจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะฮะ นะครับ ผมเมื่อเกิดหนอนกอเข้าทำลายนะครับ ผมทีนี้ลักษณะที่เราจะพบเจอก็คือไส้ของข้าวนะครับ ผม ก็จะเหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ จะเหี่ยวแบบนี้นะครับ จากปกติใบจะแผ่นะครับ ผมอย่างตรงนี้นะครับ ผมไส้จะเหี่ยวกลมนะครับ ผมเป็นแส้อย่างนี้เลยนะครับ ผมทีนี้เมื่อเราสังเกตดูนะครับ ผมก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยไส้เริ่มเหี่ยวเลยนะครับ ไส้เริ่มเหี่ยวแบบนี้ก็แสดงว่าเกิดหนอนกอข้าวเข้าทำลายแล้วนะครับ เราจะดึงขึ้นมาดูนะครับถอดขึ้นมาดูว่าตรงนี้มีหรือเปล่าเราจับแล้วถอด เห็นไหมฮะ พอเราจับแล้วถอดขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ สังเกตว่าจะมีรอยกัดกินนะครับ ผมตรงไส้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่ามีตัวไม่มีตัวเราก็จะมาแกะดูอีกทีหนึ่งในส่วนของยอดตรงนี้นะครับ ผมเนาะอันนี้คือลักษณะการเข้าทำลายของหนอนกอข้าวนะครับ ผมเนาะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมในส่วนของหนอนม้วนใบนะครับ ผมเมื่อ มีหนอนม้วนใบนะครับ ผมเราจะเจอลักษณะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นะฮะในหนอนถ้าเกิดเราจะเจอหนอนม้วนใบนะครับ ผมเราจะเจอลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็คือการห่อใบ นะฮะใบจะม้วนอย่างนี้เลยนะครับ ผมทีนี้ก็จะทำให้เกิดไม่เกิดการสังเคราะห์แสงนะครับ ผมจะไม่แผ่ใบนะฮะส่วนนี้คือลักษณะของหนอนม้วนใบนะครับ ผมก็จะเห็นว่าจะเป็นหลอดๆกลมๆนะครับผมเมื่อเราแกะดูนะครับ ผมจะเห็นตัวหนอนที่อยู่ด้านในนะครับ ผมเนาะถ้าเจออย่างนี้นะครับ ผมเราก็จะ ใช้การ ป้องกันกำจัดโดยทันทีนะครับ ผมเพื่อไม่ให้เกิดการโรครามระบาดนะครับ ผมเนาะครับก็วันนี้ก็นำภาพบรรยากาศนะครับ ผมเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนา นะครับ ผมนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมก็แล้วกันนะครับ ผมเนาะเผื่อว่าใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะสามารถ เตรียมตัวในการป้องกันกำจัดได้นะครับ ผมเนาะสำหรับวันนี้ผมมหาแหม่งขอลาไปกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาอีกเช่นเคยนะครับ ผมเนาะ วันหน้าเจอบรรยากาศดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ